นี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะแม่ แม่เป็นยังไงบ้าง สบายดีไหม แล้วอาการพ่อเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
อาการพ่อไม่ดีขึ้นเลยลูก
ค่ะ แม่ไม่ต้องเป็นห่วงอ้อมนะ ตอนนี้หนูได้งานพาร์ทไทม์ทำแล้ว เป็นเด็กเสิร์ฟร้านอาหารแถวแถวมอนี่แหละค่ะแม่ ที่เนี่ยเขาใจดีกับหนูมากเลยนะ เขาให้เงินหนูตั้งเยอะ ค่ะ แม่ แม่ไม่ต้องส่งเงินค่าเทอมมาให้หนูแล้วนะ ตอนนี้หนูหาเงินได้เองแล้ว แม่เอาไว้เป็นค่ายาพ่อนะคะ งั้นแค่นี้ก่อนนะคะแม่ หนูรักพ่อกับแม่มากๆนะคะ
น้องครับ พอดีพี่ไม่ได้กินข้าวหลายวันแล้ว พี่หิวข้าวมากเลย พี่ขอข้าวกินหน่อยได้ไหม
งั้นพี่เอาข้าวหนูไปกินก็ได้ค่ะ หนูกินอิ่มแล้ว นี่ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบใจน้องมากนะที่ช่วยเก็บ ตั้งใจเรียนล่ะ สู้ๆนะ
น้องคะ สู้ๆนะ พี่เป็นกำลังใจให้น้องนะ ไม่ว่าน้องจะเจอปัญหาหรืออุปสรรคอะไรก็ตาม ขอแค่น้องตั้งใจและไม่ย่อท้อ ปัญหาหรืออุปสรรคต่างๆ มันก็จะผ่านไปได้ด้วยดี เงินนี่พี่ให้ไว้เป็นทุนการศึกษาของน้องนะ และอีกส่วนน้องก็เก็บไว้เป็นค่ารักษาพ่อนะ พี่เป็นกำลังใจให้นะ
ขอบคุณนะคะ
เชิญครับ เชิญนั่งก่อนครับ
ขออนุญาตค่ะ
เอกสารนี้ ผมไม่ดูหรอกครับ ยินดีที่ได้ร่วมงานนะครับ
แต่คุณยังไม่ได้อ่านเอกสารที่ฉันเตรียมมาเลยนะคะ ยินดีที่ได้ร่วมงานนะคะ
ยินดีครับ